มุนแซง รอแล้ว
Enggak bang, enggak bang.
ตันเปิดเด้อ
Bang kau.
มุนยัง สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับปานฟันแฟมิลี่นะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวพา อ่า น้องปันฝันนะครับไป ลงอ่างนะครับวันนี้ไปอาบน้ำหน่อยนะครับเพราะว่าหลายวันแล้วนะครับอาบแต่น้ำใสนะครับยังไม่ลงอ่างสักทีนะครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับเดี๋ยวก็จะพาน้องลงไปนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวจะพา ลงไปแช่น้ำหน่อยนะครับผม <laughs> หลายวันแล้วนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับจะเปิดเลยนะครับ เดี๋ยวให้แม่ควานเปิดเลยนะครับเดี๋ยวน้องจะได้วิ่งออกเลย อ่ะไปแล้ว
Jangan, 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 jangan,
ไปแล้วครับอ่ะไปก่อนเพื่อนเลยนะครับนู่น ไปแล้วครับผม
jangan,
ไปแล้ว
ya, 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 coba, coba, coba,
ไปแล้วครับ
หญิง
เออ
เยอะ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 
<coughs>
เยอะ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 
ไป ไหนคนอยู่ไหนโอ้ยไปชนอะไรนี่ ไปชนอะไรนี่ ไปแล้วครับ <coughs> นำหน้าไปเลยตอนบืนคอแซงจังดิ <laughs> แชะได้ไงสิ เอาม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 า นู่นเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
แน่แน่มูอยู่ทางไหนแน่อยู่ทางไหน
อ่ะ
อยู่ทางไหนอยู่ทางไหนอยู่ทางไหน
มามามา
อยู่ไหนอยู่ไหนแน่อยู่ทางไหนแน่
ไหนคน อยู่ไหน อยู่ไหนนี่
น่น่ได้ละกูพนาย
อยู่ไหนเนาะ
ปล่อยได้ไง
อยู่ไหนเนาะ
ไง
อยู่ไหนเนาะ
หนึ่งสองสาม
อยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนเนาะ
หนึ่งสองสาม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 
ลงเลยลงเลย อ่ะลงเลยครับ
หนึ่งสองสาม เอาไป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 
ลงเลยครับ
ปล่อยได้ให้ให้ปล่อยให้ให้
โอ้กว่าจะลงอ่างได้เนาะ เป็นไรนี่ หืม
ปล่อยหน้าหน้านี่ไง ที่หน้าเทินที่หน้าเทิน เนี่ยต้องอ้างเลยต้องสู้ต้องสู้
ติดใส่จานเอาเออ ลงเลยครับลงเลยคุณหนู หนูปานฝานลงอ่างเลยครับ ลงเลยลงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขี่ขี่ขี่มาขี่ขี่วะ ขี่ขี่ขี่ก็ขี่ขี่ก็ เยอะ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  ต้องอ้างแน่แน่ จะว่าอันนั้น อันหนึ่งสองสามอันหนึ่งสองสามเดือดคือวันแม่แม่มาเดือดนะไอ้ฮะว่าตัดไอ้ว่านะไอ้ว่านะไอ้ฮะว่าวัวตัดไอ้ว่าตัดไอ้ว่า
<laughs> เออ
ไอ้ฮะว่าวัวตัดไอ้ว่านั่น
ลงแล้วครับ
อันหนึ่งสอง
<laughs> กว่าจะลงได้นะครับลีลา
อ่ะเรื่อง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 เรื่องเรื่องเรื่องวันที่เขามาวันนึง
ง่ายได้เนาะ
เรื่องเออคนเก่ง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 วัวเก่งลืมไหมไหมวัวเก่งเก่งเออมาเอามาเอามาเอามา อ่ะเออไม่แต่งอันหนึ่งสองสามนายอ่ะตัดไอ้ว่าอู้ตัดไอ้ว่าอาจีน่าว่า
<laughs> กว่าจะลงได้นะครับ
อาจีเที่ยวว่าว่าปัดไอ้ว่าปัดห้าว่านะไอ้ว่า
ดำ น้ำดำหมดแล้ว <laughs> ลงแค่สองครั้งสามครั้งนี่นะครับผม
โอ้คนเก่ง
แล้วก็เอาดินขึ้นไปด้วยนะครับเดี๋ยวลงมาก็
อันหนึ่งอู้อ่ะเก่งเก่งเก่งตบมือเก่งเก่ง
อ่าเล่น สปาโคลนนะครับเดี๋ยวก็
มันมาแล้วมามามา
ขึ้นไปอาบอีก โอ้นะครับเดี๋ยวก็จะล้างนะครับผมนะครับ
มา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  มาอันหนึ่งสอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะล้างก่อนนะครับให้น้ำสะอาดก่อน
อ่าจีน่าตอนเที่ยวตาให้น้องเนี่ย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 จีวะเป็นเที่ยวตาดิเอาจีวะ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 
นานให้นะ ลงอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาเล่นสปาโคลนนะครับเดี๋ยวขึ้นใหม่
จีวะ จีวะแต่แต่ซอจูตอนไหน
คอยดูนะครับนี่ จะเอาตรงนี้แหละนี่เห็นไหมเอาแล้ว นี่
ก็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  อันนี้ว่าไม่ดีอ่ะ เย้ เนาะ
<laughs>
ว่าเราอุ้ยเราอ่ะไม่เราเนี่ยเรา
เอาละเริ่มละนู่นนะดินเต็มเลย เดี๋ยวเอาขึ้นอีก
เออเออเออหนึ่งสองสามเอาสักเก่ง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 
อ่ะ เอา เอา
เก่งเก่งไม่ได้วัวคนเก่งมากเดี๋ยวก็
เอาเอาละ
เนี่ยก็เตะซองจูได้เตะซองจู
อ่ะ คิดเธอไอเลยดอยคิดเธอกี่เฮ้ย ไอเกลียดตัวแน่เฮ้ยเออ เอาละ
ซองจูซองจู
อืม ดูดินเต็มเลย
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง บ่ต้อง บ่ต้องยุ่ง อ่ะปอยก็คือปอย
<laughs> โอ้โอ้นี่นะครับ เล่นสปาโคลนตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยลงอ่างอีก เอา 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 โอ้ตกใจตกใจไปแล้วไปแล้ว
อาเจียงว่าวะอาเจียงว่าอาดึกเอาว่าล่าวะ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
ยันแต่แม่เด้อยันแต่แม่เด้อขันตำได้
นอนใส่กลอยเน่า
ขันตำได้
อืม ดูดูขาขายืนท่าเดิน
โอ้ยกับตีไม่โอ้ลอยเยอะ คือปล่อยละจ้ะ ไม่ต้องแก้สายยางเลยถ้าปล่อยก็คือปล่อยแต่คือสาวสาวดุงได้ อ้าวล่องมา
อ่ะ มันมองบุญในสายแสงจู้
นี่แต่มันใช้ใช่ไหม ไม่ใช่เอ
อ่ะ เอาละเอาละ เอาละ เอาละ เอาเลย
ว้าวว้าวว้าวสักว้าวว้าวว้าว
ดูดู อ่ะ ดูละ
ว้าวว้าว
เอาเลย อ้าวขีดเลยครับเอาเต็มที่เลย อ่าระบายหน่อย กินน้ำในสายยาง โอ้โห ดู ดูการกิน อือหือ
จะเอกามาสิ
เออ กินแล้วจะเอาไปด้วยนะครับ ดูดู ดูทำ อืม
ว่าอ๋อวางคันเหาะในเด้อเนี่ย
อืม
มอเนี่ยมอเนี่ย มอเนี่ย หืมมอเนี่ย
ดูทำ
บ่ต้องเลยจะปล่อยนะเลย ถ้าบ่ปล่อยก็ต้องปล่อยปล่อยซาดุง ถ้าบ่ปล่อยก็ซาดุงนะ
อ่ะ ลงอีกแล้ว อ่ะ ดูดูลีลาดูการลีลา
ว่า ว่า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 
ดูลีลาท่าอะไร ท่าวงกลมโอ้โห
ว่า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 เอาอึมใจอึมใจ
ท่าวงกลมนะครับนี่
อันหนึ่งสองสามเอาว่าเอาว่าเอาคนเก่งว่า
บานปันบอกว่าท่าวงกลมนะครับ <coughs> อ่ะ
ไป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 ว่าว่า
อ่ะลีลาก่อนนะครับ อ่ารอบก่อนรอบอ่างก่อนถึงจะลงได้ <laughs> อ้าวอ้าวเอาตรงนี้ก่อน อ่าสักหนึ่งชั่วหนึ่งนาที เดี๋ยวค่อยลงอ่างเออ อีกอีกเออ อีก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 ครั้งหนึ่ง
อึมแซงอึมแซงอึมแซงอึม
อืมอืมลงอืมลงเออ <laughs> โอ้วานอนสอนง่ายนะครับนี่อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
อึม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 แซงอึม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 ลงอึมลงไว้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 
อืมลงอืมลง อืมลง อ้าว อืมอืม อ้าวไม่เอาแล้ว
จับอึมก็ชอบอ้างเลย
โอ้ โอ้โอ้
ก็อ้างอึมลงอ้างเลย
ดูดูดู ดูดูความซน
ว่าอ้าว่าอ้า
ดูความดื้อ
อึมอ้าอึมอ้า
ดู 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 ดูน้ำน้ำดำหมดแล้ว
บ้านดีเลยชอบอึมอ่ะ เอาอึม
ไอ้หนู
อึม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 อ้าอึมอ้าเออเออเก่งเก่งเอาอึมตั้งอึมตั้งเลยเออไว้ไว้
<laughs> ดู เอาละ
เออมันจะยักษ์อะไรเนี่ย
อ่ะเริ่มเริ่มละเริ่มละ
ว่าเราอุ้ยน้องแล้ว
อ่ะเริ่มที่จะมาตรงนี้อีก อืม เอาเลยครับ เอาเลยเออ อึมลงอึมลงอึมลง อึมลง
มือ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 
อึมลงอึมลงเลยอึมลงเลย อึมลง ดอยเกียรดอกแปะเกียร อึมลงอ่ะ
อย่าจีเด้ออย่าจีเด้อ ตัวนี้นี่เยอะขันขันเยอะ อู้อู้อู้อันนี้จูเร็วขี้เยอะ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  ช่วยไว้ช่วยไว้ อันนี้ว่ากว้างซาซาดุงดุกอันนั้นเฮ้ยอย่างเด้อ อันนี้เป็นซาซาดุงอันนั้นเฮ้ยไปทิ้งช่วยตัวแล้วเข้าจี้ไว้ไว้เข้าทางไว้ไว้
<laughs>
เข้าทาง เออคืออันนี้
ไอ้สายละ
อยากแก่อยากแก่ทำไมไป ยะแกล ยะแกลพันต่ำลือๆได้ บ่ต้อง จีสะอางจีสะอางเลยจีสะอางนะมันเลยเลย อ่ะสะอางสะอางอันหนึ่งสองสามอันหนึ่งสองสามอันหนึ่งสองสามคนเก่งเลย ไอ้งาคนเก่งเลยไอ้งาคนเก่งสะอางแล้วงาคนเก่งไอ้งาคนเก่งไอ้งาคนเก่ง เอากลัวบักเก่งอ่ะกลัวเทียบกับทางเด้อกลัวนาเก่งกับจีสะได้เอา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  เอาเก่งอ่ะต้องซะ ซากอ่างเลยอ่าถ้ากลัวเก่งอ่ะแต่เก่งก็อึ้มมันไม่ย่องไปไปว่าไปไปอึ้มบ่ต้องบ่ต้อง ขี่อึ้มมันไม่ย่องไปไป ว่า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 แม่ไหม
โอ้
แม่ว่าไหม อึ้มอ่ะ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 อ่ะอึ้มแซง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 
ก็คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับ
อึ้มแซงอึ้ม อันหนึ่งสอง เอ อคนเก่งคนเก่งคนเก่ง เออเก่งเลยแม่ไหม
กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับเผื่อจะดูได้ดูคลิปของน้องปันสันนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ
เก่ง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 
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
เออ มือมือมือ
สวัสดีครับผม
มือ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 